วันนี้ผมขออนุญาตถือโอกาสนี้ในการมาพบปะกับท่านผู้บริหารนะครับ ในทุกวันนี้เองนั้นเนี่ยนะครับผมพบว่า ปัญหาประการหนึ่งขององค์กรของเรานั้นเนี่ย เราประสบปัญหา ของการดำเนินการจัดการของเรา ผมเชื่อว่ามันมีเหตุสืบเนื่องมาจาก ทำไมผู้บริหารระดับสูง ที่มีการกำหนดนโยบายไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อเรามีการนำมา implement ในการทำงานของเรานั้นเนี่ยเรากลับประสบปัญหาว่าผลงานเรานั้นเนี่ยนะครับมันกลับไม่สำเร็จ ตามที่ควร ผมเชื่อเหลือเกินว่าปัญหาประการหนึ่งของเรานั้นเนี่ยเกิดจาก ขั้นตอนของการดำเนินการของผู้บริหารระดับกลางของเรา จะเป็นหัวหน้างานก็ดี จะเป็นผู้จัดการก็ดี นั้นเนี่ย เป็นประเด็นปัญหานะครับอันสืบเนื่องมาจากโดยพื้นฐานเนี่ย หัวหน้างานและผู้จัดการเองนั้นเนี่ยอาจจะขาดความรู้และทักษะอย่างพอเพียง ที่ทำหน้าที่ในการดำเนินการอย่างไร ในการ implement นโยบาย implement ตัวกลยุทธ์ที่จะทำให้งานเรานั้นเนี่ยสำเร็จได้นะครับ ในโอกาสนี้เองนะครับทางวิทยาลัย เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงมีดำริว่า ทางวิทยาลัยเองนั้นเนี่ย มีความตั้งใจที่อยากจะ ส่งเสริม ให้องค์กรของเรานั้นเนี่ยสามารถแก้ปัญหานี้ได้ โดยการนำเสนอ หลักสูตรการสัมมนา ที่ใช้ชื่อทางวิชาการว่าการจัดการงานประจำวัน นะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษเราใช้ว่า Daily Management นะครับซึ่งมาจากคำว่าการ manage ตัว Daily Job นะครับก็คืองานประจำวันนะครับ หลักสูตรดังกล่าวเองนั้นเนี่ยนะครับจะทำให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาของเรานั้นเนี่ย ได้เรียนรู้ ถึงสิ่งต่างๆอันได้แก่ข้อหนึ่ง ได้เรียนรู้ว่าภาระหน้าที่รับผิดชอบประจำ ของหัวหน้างาน ของผู้จัดการคืออะไร นะครับข้อที่สอง ได้เรียนรู้ว่า ถ้าจะทำงานดังกล่าวให้สำเร็จ มีความจำเป็นจะต้อง บ่งชี้อะไรเป็นตัวชี้วัด ที่จะทำให้เข้าใจได้ว่าความสำเร็จดังกล่าวนั้นดูอะไรกันวัดกันอย่างไร ทำให้เราได้เรียนรู้ ว่าถ้าจะต้องทำงานดังกล่าวให้สำเร็จ ต้องมีกระบวนการในการวางแผน และการนำแผนการไปใช้ให้สำเร็จนั้นเนี่ยดำเนินการอย่างไร สุดท้าย ขณะที่มีการทำงานนั้นเนี่ยนะครับ ผู้จัดการหรือผู้ที่เป็นหัวหน้างานต้องเรียนรู้ว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น ในขณะที่มีการทำงานนั้นเนี่ย มีความจำเป็นจะต้องมีการแก้ไขปัญหากันอย่างไร นะครับผมเองและทางวิทยาลัยมีความเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราได้มีการพัฒนาหัวหน้างาน หรือผู้จัดการระดับกลางของเรานั้นเนี่ยให้เกิดความเข้มแข็ง ในแง่ของความสามารถเชิงจัดการนะครับ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า หัวหน้างานและผู้จัดการกลุ่มนี้จะเป็นกำลังสำคัญของเรานะครับ ในการขับเคลื่อนนโยบายขับเคลื่อนกลยุทธ์ ที่ทำให้องค์กรนั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะตามที่องค์กรได้คาดหวังนะครับ ทางวิทยาลัยจึงหวังอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับการพิจารณาจากท่านผู้บริหาร จากท่านผู้สนใจทั้งหลายนะครับ ในการพิจารณาว่าหลักสูตร Daily Management เองนั้นเนี่ยนะครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะตอบถึงความต้องการของท่านผู้บริหารได้นะครับ ทางวิทยาลัยหวังอย่างยิ่งว่าเราคงมีโอกาสได้รับใช้นะครับได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหาร และจากท่านหัวหน้างานทั้งหลายนะครับ เข้าร่วมในหลักสูตรนี้นะครับ หวังว่าคงได้เจอกันที่ เอ็ม บี เอ ขอนแก่นนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ